ของโปรดเมียเจ้าเด้ เพื่อกลืนน้ำลายได้แล้วว่าแต่บ่กินคือหอมแท้เฒ่าเอ้ยล่ะว่ะ คือหอมแท้
เผ็ดหลายอีหลี
บ่เผ็ด ทางพุ่นก็
ได้ถึงครึ่ง
ไปยับถอยไป ยับถอยไป
กินโลดลูก
เดี๋ยวบ่กินบ่แม่ตู้ มานี่แม่ กึดมันก็ต้องดังเลยติ
อยู่น้ำลายแตกจัง
กูน้ำลายแตกแล้วว่ะ กิน
กิน เอาผักเอาหญ้าออกก่อน
เฮ็ดสิผักก็ใส่ข้างหนึ่ง เอา ข่อยน่ะบ่ได้กิน ข่อยย้านท้องข่อยเจ็บ ข่อยซื้อมาฝากให้เจ้าซื่อ เจ้ากินก็แต่ข้าวข่อยซื้อมาตะกี้ รู้บ่จักบ่
โดย
ก็แต่ข้าวอยู่อันน้ำท้องใสกี้นะ
กินเทื่อนึงนะ แล้วเลย
ตะกี้พู้นแล้วเนาะ
ไปดอก เก็บเงินไว้ซื้อแนวอื่น
เซาแล้วเนาะ
ใครแน่เนาะ
เซาแบ่งกัน
แล้วเอาไว้ให้พ่อกิน
ซองหาหยัง ซองหา
หาเชียมนี่แหละ
บ่ เราว่าอิ่มแล้ว กินข้าว
อิ่มแล้ว
แล้วได้สะอิ่มกินข้าว กินตำตีนบ่ได้ดอกมื้อนี้
กินอิ่มแล้ว
เสียงหัวละ โอ้ สีลาวสดใสเด้พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้แบบลาวแต่งตนแต่งโต ลาวฮู้จักความนี่ สะอาดสะอ้านขึ้น
อยู่นา อยู่ไฮ่อยู่นาก็ล้างถ้วยตักน้ำ เฮ็ดกิน เฮ็ดไปทางครบ แล้วก็ผัวมาแต่งานแต่การนี่ ยอพาข้าวให้ผัวกิน
เมียค้ำเมียคูณคือเพิ่นว่าอีหลีเด้เนาะ
น้ำก็มาให้ผัวตัก ตักเอง
บ่ได้ให้ผัวตักเลยบ่
แล้วก็เมื่อยแหละ แล้วก็เฮ็ดงานเฮ็ดการสงสารแล้ว เฮาอยู่ก็เฮาตักเอง เฮาก็บ่ได้เฒ่า
ฟังแน่เมียจะเว้านะ โอ้
เฮาก็บ่ได้เฒ่า พอตักได้ก็ตัก
ซอยลาว
เลย
บ่ได้เมื่อยบ่เจ้า แม่นนี่บ่ เมียบ่ได้ให้ตักน้ำนะ
แม่นแล้ว
แม่น โห แม่นนี่บ่ว่ามาแต่เฮ็ดเวียกยามใดให้เบิด ให้เมียเบิดเงินก็ได้ลาวว่า
หมดเลย
ให้มันเบิดเลยบ่ ให้เบิดเลยลาวว่า พู้น
ວ່າໃຫ້ເກົາກາງຄືນ.
ໃຫ້ເກົາກາງຄືນ.
<laughs>
ກາງຄືນນີ້ໄດ໋ ລາວນອນຢູ່ພີ້ ເຈົ້ານອນຢູ່ນາພຸ້ນ ຄືນນີ້ນະ.
10 ໂມງລະອອກ.
ຄືນນີ້.
ໂດຍ.
ເຫັນຮຸ່ງຢູ່ບໍ່? ໄຕ້ໂຄມບໍ່?
ໄຕ້ໂຄມອອກ.
ໂອ້
ແມ່ຕູ້ນີ້ກໍໄຕ້ໂຄມອອກຄືນນີ້.
ອອກໄປໃສນະ?
ຮອດງານພໍດີ ອັນນັ້ນ 6 ໂມງ.
ໄຕ້ໄປຫຍັງຫັ້ນນະ?
ເອົາອອກນອນນາຄືນນີ້.
ເຈົ້າກໍອອກນອນນາ?
ໂດຍ ມາແຕ່ດົງເຫັດແລ້ວກໍໄກໄປນາເລີຍ. ແລ້ວກໍຊວນອັນນີ້
ສະແດງວ່າໄປນອນນາເບິດສອງຄືນນີ້.
ໄປນອນພຸ້ນ ແລ້ວກໍມາເມືອນຳຫຼັງ.
ໄປປົກກະຕິຢູ່ວ່າ.
ໂອ້ ໄປນອນນາເບິດສອງ. ໂອ້ ຄວັນເດ້ບາດນີ້. ແມ່ນຫຍັງ ເຮັດຫຍັງແມ່ຕູ້? ຕູ້ລະເຮັດຫຍັງນະ? ໂອ້ຍ ເຈົ້າກໍຊິແມ່ນພາກັນຈຸໄຟອູດເຈົ້າຂອງບາດນີ້. ນ້ຳຕາຍ້ອຍ ນ້ຳຕາຍ່າງບາດນີ້. ກິນເຂົ້າແກງໜໍ່ໄມ້ອີ່ມຄັກແລ້ວບໍ່? ບໍ່ກິນບໍ່ຕຳມັນນະ? ຊິກິນຢູ່ບໍ່?
ກິນ.
ຊິກິນ.
ໂດຍ.
ກິນບໍ່? ເຈົ້າກິນໄດ້ບໍ່?
ກິນອີ່ມແລ້ວ.
ຮະ ຜົວເຈົ້າບໍ່ກິນນຳ ບໍ່ແຊບໄດ໋.
ລາວກິນອີ່ມແລ້ວ.
ແຕ່ເຈົ້າທັນໄດ້ກິນ. ແຕ່ເຈົ້າຊິກິນບໍ່?
ເຂົາກິນເຂົ້າເຊົ້າແລ້ວນະ.
ເມຍເຈົ້າມັກຕຳ ຕຳຫຍັງ?
ຕຳຕີນ.
ມັກກໍກິນ.
ມົດຊິຄົບຜົວ ມົດຊິຄົບຜົວ. ພຸ້ນເດ້ ນຳຄໍເຈົ້າອັນນີ້.
ໝົດໄປຍັງບໍ່?
ມົດແດງ.
ຄົນ
ຄົນບໍ່ ຜົວເມຍລາວຢູ່ນຳກັນ ບໍ່ມີລູກມີເຕົ້າ ຮັກກັນສອງເຖົ້າເນາະ. ຜົວໄປເຮັດວຽກມາ ເມຍກໍເຮັດກິນຖ້ານີ້.
ເຮັດກິນ. ມາແຕ່ກັນແລ້ວກໍຕັກນ້ຳໃຫ້ອາບ.
ປາເຕີ ບໍ່ໄດ້ອາບໃຫ້ບໍ່? ຕັກໃຫ້ຊື່.
ຕັກຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ອາບແລ້ວ ໃຫຍ່ແລ້ວ.
ດີ ດີແຕ່ເມຍບໍ່ອາບໃຫ້ເນາະ.
ໂດຍ. ອາບໄປນະ ແຕ່ໂຮງງານນີ້ກໍມີ.
ລາງເທື່ອກໍອາບແຕ່ໂຮງງານ.
ໂດຍ.
ຜົວເຮັດວຽກເມື່ອຍມາແລ້ວກໍຕັກນ້ຳໃຫ້ລາວອາບ.
ຄູ່ມື້ນີ້ແບບນີ້.
ໂອ້
ເຮັດກິນເຮັດຫຍັງແລ້ວ ແລ້ວກໍຕັກນ້ຳໃຫ້ເພິ່ນອາບ.
ຫໍ່ເຂົ້າໄປກິນບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ແມ່ນແຫຼະ.
ເອົາເຂົ້າໄປກິນ. ຖືເຂົ້າໄປກິນ
ຫໍ່ເຂົ້າໄປກິນ ຖືເຂົ້າໄປກິນຢູ່ພຸ້ນ.
ໄປແລ້ວຢູ່ບໍ່ໄດ້.
ມື້ອື່ນນີ້ກໍໄປແລ້ວເນາະ.
ມື້ອື່ນກໍໄປແລ້ວ ມື້ວັນຈັນ. ຄັນບໍ່ໄປບັດ ບໍ່ໄປ ມັນບໍ່ມີເງິນຊື້ເຂົ້ານີ້.
ໂອ້ຍ ໄປໂລດແລ້ວ ແນວມັນເນາະ.
ຄັນເຮົາພັກ ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນ. ຊິຊື້ໃສ ເພື່ອຊິຮອດຍາມເຂົ້າພໍແຮງ ຈະວ່າຈັກເດືອນ.
ແມ່ນຄວາມ ໄປວັນເສົາວັນອາທິດລະຢຸດທຸກເທື່ອບໍ່?
ໂດຍ.
ມື້ຢຸດຊີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເງິນແນ່ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ໂອ້
ຢຸດເສົາອາທິດ ໄດ້ເງິນແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ເງິນ ເຂົາຢຸດເອ ຈັນ ຄານ ພຸດ ພະຫັດນະເດ້. ແລ້ວກໍມື້ວັນອາທິດວັນເສົາແລ້ວກໍແລ້ວ ແລ້ວພັກ ບໍ່ໄດ້ເງິນ. ກໍມື້ລະພັກ. ອາທິດເສົາຊື່ໆດອກ ບໍ່ໄດ້ພັກຫຼາຍດອກ.
ພັກເອົາແຮງແລ້ວ ເມື່ອຍເນາະ ໄປທຸກມື້ແລ້ວກໍເມື່ອຍ.
ບໍ່ໄດ້ພັກຜ່ອນ. ບໍ່ໄດ້ເຊົາເມື່ອຍ.
ໄປຈັກໂມງໄປນະ?
6 ໂມງ.
ມາເດ້?
7 โมง
เพื่อฮอดหน้านะ
เพื่อเลิกอาบน้ำอาบยัง 6-7 โมง 8 โมง
คือเลิกค่ำแท้เฮ็ดเมาบ่
แม่นแหละ เมาเลย
เขาเฮ็ดเมา
เฮ็ดหลายได้หลาย
เออเฮาเลิกค่ำก็ได้หลาย
คันยามแลงเลย
มาแต่ละมื้อนี่เขาต้องจ่าย15มื้อเนาะ
โดย
โอ้ได้แล้วมาแบ่งชำกันเบิดบ่หมู่นำกันนะ
แบ่งแล้วหัวหน้าเพิ่นละแบ่ง
โอ้หัวหน้าแบ่งให้
โดย
เออ
เขาคิดไล่เลยก็แบ่ง
เออ
มันเจ็บคือเขา
ย่อปูนลายบ่ เจ็บแต่โดนบ่
มันบ่เกี่ยวนะปูน
มันเป็นจัง
เจ็บเลยเจ็บ
คือเราเว้าว่าอันว่ามันบ่มีน้ำมันกะแลด
<laughs>
<laughs> เราว่าแต่จริงว่าข้างได้เจ็บนะ
นี่
เออแต่ข้างนั้นบ่ได้เจ็บ
บ่
ปัด
เดี๋ยวเพิ่งข้างเดียวนี่แหละ
คอนก็แก๊กก็แก๊กติ
โอ้ดักก็แก๊กก็แก๊ก
อย่ากินไก่เด้อค่ะว่ามันกินไก่มันพิษเด้อค่ะว่า
บ่ได้กินยาบ่ยัง
เออบ่ได้เคยกินยาจักเทื่อ
บ่ได้กินยาบ่ยัง
บ่กินยาดอกมันสิยาม
กินยาก็มันก็ล้ำแล้วอันนี้บ่ได้กินยา
คันกินก็บ่จะกินแล้วกินแล้วยามันเจ็บอีก
กินแล้วยาแล้วมันยามเลยเฮาบ่ได้ชื่อมันบ่ได้ดีเด้คันบ่กินก็บ่ดี เขาติดเลยเด้ คือกันเฮาไปห้องหมอห้องหมอเฮาเคยไปเลย บ่เคยกะไปคือแม่ตู้นี่
นี่มันเจ็บแห้งเลยมามันกันเท่าแล้ว
โอ้สิยก สิไปเฮ็ดเวียกมัน สิเฮ็ดได้ฮอดใช้นี่เจ็บแข้งเจ็บขา
ถ้ามันเจ็บก็เจ็บ
เออมันเจ็บแห้งแล้วก็พักว่ะ
เจ็บแห้งเลยก็พัก มื้อนึง ดีแล้วก็ไปต่อ
เดี๋ยวได้ไปต่อติ อยู่กันสองเฒ่าบ่มีลูกมีเต้าฮักกันแพงกันเด้อบัดนี้
โดย
เออฮักกันแพงกันแน่สองเฒ่าบัดนี้
เดี๋ยวนี้มันบ่ออกเลยมันชีนี่
ฮะ
มันเปื้อน
ชียังถือนะ
มันชีนี่แหละ
ชีบ่อนเจ้าไปเฮ็ดเวียกพู
โดย
เออเอา จุ่มน้ำมันอันรถจักรทาจักว่าออกบ่จักสำลีจุ่ม
ยามันหนักแน่เดียวนี่
แวะมาเล่นน้ำข่อยก็ยันเจ้าลืมยันเจ้าบ่จื้อข่อย เจ้ากายไปแล้วบ่จื้อเฮ็ดได้ จื้ออยู่ดอกติว่าจื้ออยู่บ่
บ่ลืมดอกจื้อ
ลืมแล้วล่ะ
เคยเห็นเค
<laughs> หัวเด้อเพิ่น
ยนั่นเคยเห็นหน้า เห็นหน้าเห็นตาแล้วเคยสิลืม
จะเห็นน้ำกลางทุ่งกลางทางหั้นนะโอ้ยว่า ฝนตกฝนรินพี่น้องเอ้ยเนาะ เราก็ได้มื้ออื่นเราก็บ่ได้มาแหละ มีแต่เมียเมียไปนาบ่นอนพี่บ่บ่แลง
เอา4 โมงแล้วก็ออก
ออกมื้ออื่นน่ะมานำเรา
มาอีก
เออมาพร้อมเรา แล้วก็มาพี่เนาะ
โดย
บัดเลิกเวียกเลยมาเอาเมียสิบ่
โดย
อ้าวคืนนี้ไปได้บ่เมียบ่กล้าช้อนรถย่างเอาบ่
ย่างคืนนี้ย่างผู้เดียวค่ำฮอด
ป้า
บ่เลิกไปได้เมืองหรอก
นา 7 โมง
ปะอยู่บ้านเนี่ย
เจ้าย่างผู้เดียว
ย่างผู้เดียวชวนอันนี้ มันพูดอยู่เฮือนหลังพูน
ออกอำหลัง
ค่อยไปของมาลานนี่กลับมาแล้วเห็นมันเหียสิ
อืม
เขาก็ออกก่อนแล้วนี่
<laughs>
จึงแห้งแล้วคืนนี้อดเอาอยู่
โอ้ยอย่าไปให้กันเด้ มีผัวผู้เดียวนึงเนาะ แพงแล้วเนี่ยนะ จะได้บ่มีผู้เฮ็ดงานให้เด้
ยังให้นี่นะคืนนี้ชวนมาไปออกนาค่ำแล้วนะ
อยากให้
โอ้ยไปรถตีนไปตีนมัน
เว้ย
เออเขาก็ออกแล้ว
บ่แล้วออกน้ำก้นติบ่เลย
วันนั้นน่ะ10 โมงเนี่ยเห็นมันฉุก
บัด10 โมงเลยไปฮอดหน้าเลย ไปปลุกเมีย บุญว่าบ่ถือเมียถีบออกที่คิดว่าโจรบ่
เคยมีลานนี่ไปนอนนำกันสองคนลานลูกชาวเปียนนะ
เออ อืม
อีหน่อยอีรถ
อืมๆเขาได้ออกไปนอนนำ
แล้วว่าใช้ พระเฒ่าพระเจ้าก้าบุนอนผู้เดียวบ่กล้าละเออจังหน่อย
เออ
เอาสิไปนอนนำ
ระวังเด้นอนนาบ่มีปกตูเมียนอนผู้เดียวเนาะมีปกตูอยู่บ่
บ่มีนะ
บ่มีเด้
ห่านอย่าไปนอนดึกเด้
<laughs> เอาใจบ่ประตู
ตื่นมื้อเช้าบัดไปฮอดบัดเมียค่อยไปไสเวรนี่ได้อเจ้า อืม บ่แลงนี่สิออกพร้อมกันบ่บ่แลงนี่
ออกกันนั่นแหละ
เออเดี๋ยว
ดอกนี้ก็ชุบเอาขี้คันหยิบครีม
อ้าว ขี้คร้านจะขี่บ่ต้องเอาไป ฝากไว้เฮือนแตวพู้นสิยื้อย่างตามก้นกัน
ออกไปแล้วมือก็ไปทางพุ่นเลย
เอ้า
ไปงาน
ช้อนกันรถแล้ว เจ้าก็กอดแอวเรา
โอ้ย บ่ได้บ่กล้าช้อนเด้
ป้าไก่จ้ำบ่
บ่ไกลก็
ย่างไป
บ่มั่นใจค่อยช้อนหั่นบ่เคยช้อน
อืม
บ่ช้อนเนี่ยตีนให้สิ
ลองเอาเมียช้อนมึงดู
ยังบ่มีเบิ่นนั่นนั่น
บ่มีหม้องเหยียบ
บ่มีบ่เหยียบมีเอาสิเชียมใช้หั่น
เออ โอ้เราบ่มีบ่อนเหยียบบ่นี้
จะน้อยมันดิ้วรถเข้าตีนนี่ให้เจ็บ
อืม คันว่ามีหม้องเหยียบแล้วหาแนวห้องแล้วก็สิช้อนได้อยู่เนาะ เจ้าก็หาแนวเหยียบให้เมียเจ้าแหน่พอได้
อันนี้บ่สิไปหั่นนะ
ตอนนี้ทางยากให้มันบ่
ช้อนกอดแอว
ทางก็ทางยากอยู่
ซ้อนแล้ว
ทางยากมันแฮงบ่ช้อน
ไผสิไปช้อนได้ใช่ๆๆจะแม่นค่อยย่างดีกว่า
ช้อนน่ะก็กอดคอแล้วล้มก็ล้มนำกัน
บ่ได้ บ่แม่นนะว่าลมน่ะเจ็บคือรถจักรบ่ได้เจ็บดอกแต่ว่าอู้
โอ้เจ็บทั้งหมดเลยนี่
เจ็บคือกัน เจ็บคือกัน
ว่าแล้วบ่เจ็บ
ข่อยยังว่าล้มก็ล้มนำกันเวลาเมียผัวล้มก็กอดลงลอกคองนำกันนั่นแหล้ว
มันบ่เจ็บก็มันบ่คือรถจักรได้
มันบ่ลงแฮงเนาะมันก็บ่เจ็บแฮง
คัน รถจักรนะหัว
เสียงหยัง
เปิดธาตุ
เอ้า เดี๋ยวไปเอานั่นมาให้ก่อนเด้อไปเอาตำมาก่อนเด้อ ไป
โดย
ย่างไปเอาก่อนไปในแม่ไปหาถ้วยเด้อ
โดย
เคเบิ่งบาดนี้ เด้อ เคลงกระโตกลงก็ได้ มันหลาย ยันว่ามันเหลือถ้วย กินมันเบิดเด้อ
เออคันกินนี้หมดก็แล้วแล้วเข้าแมลง
หรือว่าสิไปกินอยู่เตียงพุ่นบ่ กินอยู่นี่บ่คือสิไปกินพุ่น
กินอันนี้ละ
กินอยู่นี่บ่
ยันเขาเจ้าว่าโหได้กินแซ่บเลย
มาเด้อทางหน้ากินตำเด้อ เหลือถ้วยเด้อห่าถอกลงกระโตกรถ
ทอกจึกต้องเนาะ
แม่นถอกรถ ใช้บ่มากินบ่ตู้
โดนี่เด้
ซั่นน่ะเออ
แต่จ้า
เอาเคะละหวดบัดนี้ มากินนะแม่เป็นหมู่แล้ว ให้กินใช้เจ้าบ่กินบ่ได้แล้วมันเตะหูดัง
เตะดัง
เจ้าบ่กินเมียเจ้าเฮ็ดเบิดผู้เดียวได้
มาเด้อมาเด้อ
เออทองหวด
กินตำตีน
กินตำตีนอ่ะชุดเขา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 อ้าวยับเข้าไปผู้
เคยกินว่าตำตีน
เคยกินตำตีนมาแล้ว
ตำตีนตำตีน
เอาจับจีเด้อ
ฉันว่าตำตีน
อันนี้ก็ใช่
ใช่
ทำไมก็ใช้นำกัน
เพิ่นเฮ็ดให้เด้อ่ะกิน ผู้ย่อยระวังแฉบผู้ขี่เด้อผู้เป็นผัวนะ เอาเฮ็ดชวนเขา ตับ เอ้าตกเดี๋ยวบ่เอาเด้อตัวมันตกลงนะ
นี่หมดแล้ว โอ้หน่อไม้ลายหน่อไม้พร้อมนกมีครบ
ของโปรดเมียเจ้าเด้ เพื่อกลืนน้ำลายได้แล้วว่าจะบ่กินคือหอมแท้เฒ่าเอ้ยล่ะว่ะ คือหอมแท้
เราต้องเผ็ดลายนี้
บ่เผ็ด ทางพุ่นก็
ได้ถึงครึ่ง
เดี๋ยวบ่กินบ่มีตู้
แช่
มานี่แม่ กินมันก็ต้องดังเลยติ
อยู่น้ำลายแตกจังปะ
กูน้ำลายเตะแล้วว่ะ
กิน เอาผักเอาหญ้าเอากัน
เฮ็ดสิผักก็ใช้ข้างหนึงเอาข่อยน่ะบ่ได้กินข่อยย้านท้องข่อยเจ็บข่อยซื้อมาฝากให้เจ้าซื่อ
นี่ของมัก
ใส่เออกิน
ของมักเลย
กินกับผัวเจ้าเนี่ยคันเจ้าบ่กินนี่เมียเจ้าสิเครียด น้อยใจเด้ผัวบ่กินนำ
กินน้ำกันนะฮะเลย
แม่นบ่ นั่น
กินน้ำ
กินเยอะ
กินกินกิน อืม
เออ อาจจะกินตอนมังนาว
กินตอนมะนาว
อันนี้นี่อันคีบนี่คีบเป็นบ่ลองคีบเบิ่งดู
บ่เป็นคลิปได้นั่นนะ
ฮะ
ยอมได้
ยอม
เนี่ยบ่เป็นก็บ่เป็น
มันเป็นกระบวง บวงก็มี
เพิ่นก็จนมันเหี่ยหมดเลยมื้อใดมันสิจับได้
มือนี่จับใจเลยแม่ เถอะ แม่ตู้นั่นบ่กินน้ำบ่ เป็นจังได
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
เพิ่งได้บ่ได้กินนี่นะ
หือ
ได้เดือนหนึงเลย
เฮิงบ่ได้จะได้กินนะ
เป็นอยู่บ่ ฮะ ไม่ร้ายบ่เนี่ย
เอาถ้วยต้องเอาถ้วยต้องมันจังเฮียเออโจมถ้วยตรงอันนี้ตรงกระปุ้นเจ้านี่เออจังซั่นแหละ จังซั่นแหละ เออระวังเขี้ยวนังกระติ้วเลย เบิ่งช่องเฒ่าเรากินนี่
เฮ็ดบ่เด้อบัดนี้
Ngon quá. Không.
เจ้ากินก็แต่ข้าวข่อยชื่อมาตะกี้รู้มั้ยจักบ่
โดย
ก็แต่ข้าวอยู่อันน้ำท้องใสกี้นะ
กินทื่อนึงนะ แล้วเลย
ตะกี้พูดแล้วเนาะ มันนังกระติ้วแล้วออกเลยแม่มานี่แม่แม่ตู้ เฮาก็บ่ได้กิน ถือมาฝากแล้วหน่อย เจ้าบ่กินผักบ่
มันตั้งนี่จากกับบัตร
เนี่ย
กินผัก <laughs> แบบว่ายาลาวแล้วเนี่ย
เคยอยู่บ่เคยป้อนข้าวกันอยู่บ่ บ่เคย
บ่เคยเลย
เป็นจังไดกินได้บ่ปากบัดนี้ อร่อยอยู่บ่
มันแชบตัวนี้
โอ้มันแฉบชบเป็นหยังอะนะ
มันบาด
เจ้าคือบ่เอาน่ะทากกยามังเหย้าหั่นเด้จักบ่ยามังเหย้า
มันไต
ใกล้เฮือนเฮาฮักแล้วมันเป็นยางอะเด้จ้ำใช่ หือ
กินคือกันตีนคือ
เออก็ ข่อยน่ะพิษกระเพาะกินบ่ได้ สองเฒ่าเราเฮ็ดแล้วบัดนี้
มาตีนมัน เบิ่งยัง ฉันก็กินหมดเลยหิว
มากินเด้อ
ไป เอาเบิ่งสองเฒ่าเรากินหยัง ไปเด้อผู้เพิ่นหมวดเพิ่นคีบเพิ่นนี่
ฮะ
เออระวังเด้คิดที่ตาเมียเด้
<laughs>
<laughs> เราว่ากินกะเต้ช่วงชื่อมาชูเรากินอยู่ ตอนที่มาเฮ็ดเฮือนนั่นตะกี้จะไปไก่นี่ฮอดขวบไว้เนาะ เจ้ากินตำเด้อ อืม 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 โอ้หน่อไม้ต้มอีกเพิ่นใส่
คักคักคัก
จังโซขาวอันฉีดหมด ฉีดใช่หมด
เอากินแม่ซื้อตามมาชูเพิ่นว่าสิชวนไปกิน
แบ่งไปกินผุนได้บ่
เอาได้เอาไม่ค่อยบ่ได้กิน
น้ำมันนี่บ่
เออเอ็ดสักอันอันหนึง
โอ้ซื้อสองขีดมด กินก่อนเป็นหยังอยากไป
เขาขึ้นแล้ว
โอ้ มีขายบ่น้ำบ้านนี่
นี่ เอ็ดมานำ
เดี๋ยวแต่ตีน
สบายดีเด้อ
เด้อสบายดี
มันไปไวเลย
ว่าชวนไปกินพุ่นบ่แล้วว่ากินอยู่นี่ก็ได้แล้วว่า กินไหม
ลองสินเปิดเด้อ
ว่าบ่เปิดดอก
บ่เด้อ
แล้วว่าแซ่บแซ่บแล้วว่าเอานี่แม่แบ่งเอาแม่
เอาแม่แบ่งกันนะ
แบ่งเอา แบ่งให้เราแน่ให้ปันให้
ถอดอันนั้นออก
โอ้
ไปแล้วเก็บเงินไว้ซื้อแนวอื่น
เศร้าแล้วเนาะ
ใครแน่เนาะ
เศร้าแล้วก็มันไป
มื้อนี้เล่นได้แล้ว กินได้แล้ว
กินได้แล้วแต่อย่าพาให้กินเย็นเด้อ
กินบ่ได้
เพิ่นบอกแต่ว่านี่ว่าอยากเขาก็เลยว่าเอาซื้อมาให้เพิ่นกินข่อยนั่นอยากคือกัน
ได้หลายเด้อโชคให้มานกว่าเก่า
โดยโดยโดยคือกัน
น้ำอีก
โดยโดย แบ่งกัน
แล้วเอาไว้ให้พอกิน
เบิ่งมื้อเนาะ
เรากินได้ปีหนึงนะแล้ววะ
ที่ไหนก็ไม่เจ้าชื่อนี่
อันนี้
ทุ่งใส่
40,000
บ่มีปัญญาหรอก
บ้าช่างว่าหลายเงินเดือนผัวเด้
มีก็บ่เคยซื้อเด้ลูกเอ้ย40โอ้ยซื้อเป็นนัวมาพริกก็เหลือเพื่อแล้วนี่
<laughs> อยากให้เจ้ากินก็เลยซื้อมาฝากเจ้า เจ้าคือบ่กินกับข้าวแน่ยันฮ้อนท้องบ่อยากติกินให้มันชื่นปากเนาะ กินให้มันชื่นปาก โถเรากินเป็นตาแซ่บไปเลยเด้อ คน เจ้าบ่กินแขกมันน่ะไว้ให้ผัวบ่ ผัวเราไปซื้อยา ขีดหมด
เอาเงินให้ผัวนะ
มีຜົວ ນີ້ ແພງเด้เนาะ
มาไล่ก็กินนำกันแล้ว
แฮ่งมีผัวผู้เดียวเนาะ
เอาตัวใดมันบ่คือตัวเก่าดอก
คันเอาผัวใหม่นะ เอาผัวใหม่มันบ่คือผัวเก่าบ่
บ่คือ
บ่คือแล้ว
ฉันก็คือก็บ่เอาแล้วตัวเก่า
อืม เป็นจั่งใดว่าเอาใหม่บ่คือผู้เก่า
ตัวใหม่มันคือตัวเก่าดอก
อืม
ส่วนหลายเขาเอาก็เขาบ่คือผัวเฮาตะกี้เด้
อา เลาดีบ่ผู้นี้น่ะ หึ
ดีแล้วบัดเราบ่ได้ นั่นนี่นะเราบ่มักจมนั่นนี่
เลาก็จ่มอยู่บ่ บ่ได้จ่ม อืม
เมียว่าไหนก็บ่ชู
อื
มันบ่เที่ยงซ้ำมาแน่
ม อืม หายากเดะเนาะอา
มันก็อย่าว่าเอาหยังผัวเก่ามันทุกข์ทุกข์ก็อย่ามัน
โอ้เขาว่าอั่นบ่ อันเจ้ากลับเอาใหม่นี่บ่ เออ
เอาหยังว่าผัวเก่ามันทุกข์ทุกข์ก็อย่ามันแหละเข้าใจเลย
อืมเออเขาบอกเจ้านะเอาไปหยังติ ทุกข์ก็เอาติ
ทุกข์ก็เอาแหละ
อืมคันเอาผู้ฮั่งก็ไผสิมาเอาเราเนาะ
ไปสิเอา
อืม
เขาหั่งเขามี
อืม
อันนี้ทุกข์กับผัวเฮา
อืม
หากินข้าวก็อย่ามัน
อันนี้ได้หยังเราก็เอามาให้เมียเราเนาะ
โดย
อืม ได้หยังเขาก็เอามาให้สู่กิน บัดผู้อื่นเขาบ่ได้เอามาให้เดะหั้น
ไปใช้ผัวอื่นไปใช้ให้ไหม
อืม
อันนี้เก็บหนึ่งสองเก็บก็เห็น
อืม
พันหนึ่งสองพันก็เห็น
เออๆๆนี่เขาบอกว่าเอาเฮ็ดหยังผัวเก่าติ
ว่าเอาหยังผัวเก่ามันทุกข์ ให้หน้าตาต้มก็บ่มีบ่มีก็อย่ามันเคยมักแหละ
อืม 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 อือๆ ข้อยมักเลยติ
บ่แต่ได้บ่มักไอ้หังก็อย่ามันบ่เอา
อืม
ขัดใจบ่มักเอง
อันนี้ทุกข์ก็เอา เราได้เงินกีบหนึ่ง
บ่ได้เงิน 10 20
บาทหนึ่งเราก็มาให้ว่าซั่นซะ
โดย
อืม แม่นความเจ้า ป้าผู้เบิ่งแหน่ความเราแพงผัว เรากินแต่ตอนมังเด่นตีนไก่ไว้ให้ผัว <laughs> กินนี่แบ่งไว้ให้สาวแต๋วแหน่กินนี่ ป้าแต่ละคือสิแซ่บแฮง อืออือ อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บอะไร
แซ่บอะไร
เพิ่งแล้วไม่ได้กิน
เอาไว้เทื่อหน้าถูกเลขซื้อมาสู่กินอีกเด้อ
โอ้ย
ฝันบอกเลขนี่เด้อสิซื้อมาสู่กินบัดนี้ กินเรื่อยได้มันสิเปิดหั้น
เพิ่งกินทีนึง
อืมแนวมันเถิงกินแต่นึง
กินเรื่อยก็มันก็บ่คัก
อา บาดนี้ เราว่ามี
เอาไปทางนั้นเด้อเงียบเลยฮะ
เอาอันนั้นเด้เอาโซไปให้สร้างสร้างเพิ่นขึ้นหลังเฮือนเพิ่นเด้ สร้างเพิ่นขึ้นหลังเฮือน มีคนว่าให้ลาวว่า เอาเฮ็ดหยังว่าเขาอั่น มันทุกข์ว่าซั่นลาวว่า เอาแล้วลาวว่า
กินชมอยู่เด้อ
มาเด้อกินตำเด้อ
กินตำตีนอยู่เด้อ
เออ เออเอาแซ่บๆเอาลองกินเบิ่งดีกว่าจ่อนไว้ให้ผัวชมว่า
เอาแล้วเมียนพัวก็บ่เห็นมาจักเทื่อ
เออ
บ่กินเลยหมดได้ชมนี้เลย
เว้อ <laughs> เออผัวยังอันนั้นไปอยู่ ได้มีผัวผู้เดียวได้
อิ่มเลยบ่จักมัน
อืม เรากินแล้วโจ๊ะฮะเด้กินนี่เรากินแล้วดีไปเด้นั่น ระวังไหมระวังแขวหักได้หยำกระดูก อืม
คันเห็นคนผู้ช้ำบ่เคยกิน
อืม
คันก็ย่อผ่านมาก็ว่าแล้ว
เอ้าก็บ่เคยกินเนาะ
บ่เคยกินนี่บ้านนอกนี่
อืม เพื่อจะได้กินแบบนี้บ่แม่นมันสิง่ายเนาะ อืม
เออ เพื่อจะได้กินก็แต่มันง่ายๆเด้อนี่
อืมอันนี้ก็ได้กินก็แต่ปีกายนี่แล้วว่ะอืม
ก็ชื่อเองก็บ่มีปัญญาเนาะ
แม่น เอาซั่นจั่งใดก็กินแซ่บๆเด้อเดี๋ยวมีโอกาสหรือว่า <laughs> สิซื้อมาฝาก
โดย
เดี๋ยวข้อยสิกลับก่อนบัดนี้เด้อ
เลย
อืม
เอาดีๆ
โดยเอากินให้มันแซ่บๆ
ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยอยู่ดีไม่แห้ง
โดย <laughs> ชื่ออันตามมากินแล้วให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยแล้วว่าเจ้าคือกันเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงคือกันเอาจั่งใดก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
ซื้อของมาฝากเราเราอยากกินตำแล้วว่ะจั่งใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจคือเก่าพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อที่เข้าเบิ่งเข้าชมคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสำบายดี